เทศบาลตำบลสันผักหวานจัดกิจกรรมตลาดนัดขยะรีไซเคิล ธนาคารขยะรีไซเคิล ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ภายใต้โครงการบริหารจัดการขยะโดยชุมชนเทศบาลตำบลสันผักหวาน เมื่อระหว่างวันที่ 5-15 มีนาคม 2567 ครอบคลุม 7 หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลสันผักหวาน เพื่อมุ่งเน้นปลูกฝังจิตสำนึก และกระตุ้นให้ทุกครัวเรือนมีการคัดแยกขยะจากต้นทางก่อนทิ้ง อันนำไปสู่การจัดการขยะที่ยั่งยืน สร้างความตระหนักรู้จักคุณค่าของขยะรีไซเคิล รวมทั้งสามารถสร้างมูลค่าให้กับขยะที่ครัวเรือนต้องการกำจัด ด้วยนำขยะมาขายกับโครงการตลาดนัดขยะรีไซเคิลของเทศบาล ซึ่งผู้ที่นำขยะรีไซเคิลมาขายจะได้รับน้ำยาล้างจานท่านละ 1 ขวด พิเศษ 20 ท่านแรก รับเพิ่มไข่ไก่ 4 ฟอง และของสมนาคุณ เทศบาลตำบลสันผักหวาน ขอขอบพระคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในการประชาสัมพันธ์โครงการ และอำนวยความสะดวกทำให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และขอบพระคุณร้านสอรุ่งเรืองค้าของเก่า บริษัท RPM Farm and Feed จำกัด และบริษัท Big C Super Center จำกัดสาขาหางดง 1 ในการสนับสนุนโครงการด้วยดีเช่นเคย ขยะรีไซเคิลอย่าทิ้ง คัดแยกจริงๆ เป็นเงินได้